ซัง ก็จะขอฮักแต่นาง ฝากฝังชีวิตจนตาย เรื่องหลังผ่านมา ลบล้างมันเสียให้หาย มาเป็นเพชรคนเดียวของอ้าย มาหากันไป ส่วนนิรันดร เพชรในตมนะคะ สวยขยี้ใจ <laughs> มีความหมายคล้ายๆเหมือนกันนะคะทุกคน ก็จะขอฮักแต่นาง ฝากฝังชีวิตจนตาย เรื่องหลังผ่านมา ลบล้างมันเสียให้หาย มาเป็นเพชรคนเดียวของอ้าย มาหากันไป ส่วนนิรันดร ขอบคุณมากนะคะ นึกว่าจะเอาแค่หนอนมาให้ทอด <laughs> ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ แปะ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  <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เดชนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่เดช บ่ได้นอนบ่ยังบ่นอนบ่พี่เดช หือ อย่านอนเดึกหลายเด้อ จักหน่อยความดันขึ้นเด้ ดันขึ้นบ่คือดันลงเด้พี่เดช <laughs> ดันขึ้นบ่คือดันลงเด้อ ขอบอกขอบอก สาวบ้านเกินยังคอยนะ เพลงนี้เพลงสุดท้ายเด้อพี่เดช อยู่เด้อพี่เดชเด้อ ห้านาทีมีคุณค่านะคะ สำหรับเจ้าบ้านนะคะพี่เดช อยู่กดเลิฟกดไลค์กด Subscribe ให้หวึ่ง บี เค ก่อนนะคะทุกคน <laughs> ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆทุกท่านก็มาเป็นกำลังใจให้หวึ่งนะคะ เป็นกำลังใจจนวันที่หวึ่ง ถึงหนึ่งหมื่นนะคะทุกคน <laughs> จนวันที่หวึ่งถึงหนึ่งหมื่นนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเด้อ อย่าให้ดอกไม้เหี่ยวเด้อพี่เดชเด้อ อย่าให้ดอกไม้เหี่ยวเด้อ เมื่อได้ฟังเสียงเพลงแววหวานของบ่าวบ้านไกล แม่นแท้บ่ ว่าอ้ายหลงใหลหลงฮักปักใจเพียงสาวบ้านเกิน บ่เหมือนคำเว้าเมื่อพบกัน เห็นอ้ายทำมันยากแท้นอลงฮักสู่เพิ่นผู้สาวบ้านเกินลงลมล่อลวง บ่าวบ้านเดียวกัน มาเย้ยยันกันน้องอับอาย ว่ามัวเมามักบ่าวบ้านไกล บ่สนใจคนคอยเฝ้า ห่วง สมดังวาจา บ่าวบ้านนาเขาฝากมาทวงสาวบ้านกัน ก็เป็นบาป่วงย้อนเจอคำลวงของบ่าวบ้านไกล น้องยังคอยอายอยู่ทุกวันบ่เคยหลงลืมคำมั่นย้านแต่อ้ายนั้นละติเปลี่ยนใจ ค่าดองบ่แพงให้คิดมาขอแต่งไวๆหากย่านน้องเป็นของคนใหม่ รีบตัดสินใจฟ้าวไปสู่ขอ ถ้าอยากเป็นเขยไทยบ้านเกินในแดนบ่เกลือ นัดพบกันที่บุญสวงเฮือสนายเมื่อน้อง จะเฝ้ารอ เตรียมจิตเตรียมใจ บอกผู้ใหญ่ของอ้ายไปขอ น้องจะคอยมุ่งหวังตั้งต่อ อ้ายไปสู่ขอ เป็นเขยบ้านเกิน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจหวึ่ง บี เค Channel นะคะ ขอบคุณน้องสิริมนนะคะ ขอบคุณแม่หวานนะคะ ขอบคุณนาดีดีน่านะคะ ขอบคุณพี่พรพรนะคะ ขอบคุณพี่สมจันทร์นะคะ ขอบคุณยายโสมนะคะ ขอบคุณพี่จีเปล่านะคะ ขอบคุณพี่มาศนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ตุ้ยนะคะ น้องยังคอยอ้ายอยู่ทุกวัน บ่เคยหลงลืมคำมั่นย้านแต่อ้าย